สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้กลับมาเจอกับข้อยอีกแล้วในช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า ทักทายมื้อนี้เป็นวันที่อากาศเย็นๆ นะจ๊ะทุกคนจ้า 10 องศาเนาะ ก็มีแดดออก แต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเนาะ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วจ้ะทุกคนจ้า แล้วอีกอย่างมื้อนี้ก็เป็นวันทหารผ่านศึกนะจ๊ะทุกคนจ๋า ข้อยเองก็มีศึกกับสามีคือกันจ้ะ ก็เลยสิมาเว้าสู่ทุกคนฟังเกี่ยวกับนี่ล่ะ ศึกระหว่างข้อยกับสามีแหละทุกคนจ๋า ในช่วงหน้าหนาวนี่เนาะ ก็ลมเย็นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยต้องใส่แบบว่าเสื้อผ้าให้อุ่นๆ ไว้เนาะ 10 องศาเนี่ย แล้วก็มีลมเนี่ย ก็คือว่าถือว่าเย็นเนาะทุกคนจ๋า แล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ย บ้านข้อยก็สิมีเครื่องทำความอุ่นนะจ๊ะทุกคนจ๋า เอาไว้เปิดในห้องน้ำ เวลาอาบน้ำ หน้าตาเป็นจั่งใด นี่จ้าทุกคนจ๋า หน้าตาเครื่อง นี่จ้า หน้าตาเครื่องทำความอุ่นเนาะทุกคนจ๋า จะเป็นแบบนี้ ความอุ่นของข้อยเนาะ ในห้องน้ำจ้ะทุกคนจ๋า ราคาก็บ่แพงมากมายเนาะ ก็ซื้อมาไว้จ้ะทุกคนจ๋า เวลาเฮาอาบนงอาบน้ำก็สิ ในห้องน้ำแน่นอนจ้ะทุกคนจ๋า อากาศมันก็สิค่อนข้างที่จะเย็นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ในห้องน้ำก็เลยต้องเปิดเครื่องทำความอุ่นไว้เนาะ กะศึกของข้อยกับสามีกะนี่แหละจ้ะทุกคนจ๋า เกี่ยวกับความหนาวนี่ล่ะทุกคนจ๋า ก็คือสามีข้อยนี่ นางสิปิดวาล์วเตอร์นะจ๊ะทุกคนจ๋า ปิดวาล์วเตอร์เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่าอยู่อเมริกาเนี่ย เขาสิมีแบบว่าเครื่องทำความอุ่นอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ เฮาสิเปิดซ้ายสิก็เป็นน้ำเย็น เฮาเปิดขวาสิก็เป็นน้ำร้อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า ในอาทิตย์นี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ก่อนสามีข้อยสิไปเฮ็ดงานเนาะ นางก็สิปิดเครื่องทำความร้อน ปิดเครื่องน้ำอุ่นนะจ๊ะทุกคนจ๋า ปิดเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นนะจ๊ะ นางบอกว่าเสียงดัง แล้วก็นางอยากประหยัด เพราะว่าช่วงกลางเว็นเพิ่นบอกว่าข้อยเนี่ยบ่ได้ใช้น้ำร้อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า ช่วงกลางเว็นเนี่ย เพิ่นก็เลยอยากประหยัดนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพิ่นก็เลยปิดเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นนะจ๊ะทุกคนจ๋า มันก็เลย <laughs> เฮ็ดให้ข้อยเปิดศึกนะจ๊ะทุกคนจ๋า ลางเทื่อแบบว่าข้อยก็อยากล้างมือแบบว่าน้ำอุ่นๆ ซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยถามผัวว่า เธอปิดเครื่องเฮ็ดน้ำร้อนบ่ ข้อยว่าซี้ น้ำมันคือเย็นแท้ นางก็เลยบอกว่า นางอั่นตั้งเวลาไว้จ้ะทุกคนจ๋า ตั้งเวลาไว้ที่บ่าย 3 ให้เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นหรือว่าเฮ็ดน้ำร้อนเนี่ย เฮ็ดงานตอนบ่าย 3 จ้ะทุกคนจ๋า ปกติข้อยก็สิอาบน้ำช่วงนี้อยู่แล้วนะทุกคนจ๋า นั่นล่ะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยเปิดศึก ลางเทื่อนางบอกข้อยว่า เธอห้ามอาบน้ำเด้อตอนเช้า เพิ่นว่าจั่งซี้ทุกคนจ๋า นางบอกข้อยแนวนี้ ข้อยก็ ตอนแรกข้อยก็บ่เข้าใจดอกว่าเป็นหยังนางคือต้องห้ามข้อยอาบน้ำตอนเช้าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า อ๋อ ที่ไหนได้ นางปิดเครื่องเฮ็ดน้ำร้อนนั่นเองจ้ะทุกคนจ๋า นางก็เลยบอกข้อยประมาณนี้ ข้อยก็บ่เข้าใจ ข้อยก็เถียงตั๊วเนาะทุกคนจ๋าเนาะ ลางเทื่อเราก็ คือถ้าช่วงแดดดีๆ นะทุกคนจ๋า ข้อยก็สิฟ้าวอาบน้ำเนาะ เพราะว่าถ้าแดดส่องมา เราก็เปิดหน้าตงหน้าต่างให้แดดส่องเข้ามาในบ้านก็สิได้อุ่นเนาะทุกคนจ๋า แล้วฮีตเตอร์ก็สิบ่ได้ต้องทำงานหนักเนาะทุกคนในช่วงหน้าหนาว ประมาณเนี้ย นั่นล่ะทุกคนจ๋า ก็เลยได้เปิดศึกกับสามีเรื่องน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่ล่ะจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่าข้อยเปิดน้ำไว้นะทุกคนจ๋า ข้อยว่า เอ๊ะ เป็นหยังน้ำมันคือบ่ร้อนจักเทื่อนะทุกคนจ๋า ข้อยก็ว่าอิหยังวะ หน้าหนาวปกติเปิดน้ำปุ๊บ ถ้าเราเลื่อนเปิดมาข้างขวาเนี่ย น้ำมันก็สิร้อนแล้วแม่นบ่จ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าข้อยเปิดไปโดน ข้อยว่า เอ้า น้ำเป็นหยังคือบ่ร้อนจักเทื่อจั่งซี้นะทุกคนจ๋า นั่นล่ะ ข้อยก็เลยได้ถามสามีว่าเป็นหยังน้ำคือบ่ร้อน นางก็เลยบอกข้อยว่านางปิดวาล์วเตอร์ เครื่องเฮ็ดน้ำร้อนนั่นเองจ้ะ น้ำก็เลยบ่ร้อนจ้ะทุกคนจ๋า มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยแบบว่าหงุดหงิดนิดนึงจ้ะทุกคนจ๋า น้ำบ่ร้อนเนาะ ข้างบ้านเพิ่นก็ออกมานั่งตากแดดคือข้อยนี่ล่ะทุกคนจ๋า หน้าหนาวเนี่ย ก็มานั่งรับแสงแดด นั่งรับความอบอุ่น ข้างบ้านข้อยเนี่ย นั่นล่ะทุกคนจ๋า ก็เลยมีปัญหากันกับสามีเรื่องน้ำร้อนจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่าน้ำมันบ่ร้อนเนาะ เวลาที่ข้อยอยากใช้งานนะทุกคนจ๋า นางเสือกไปตั้งเวลาไว้จั่งซี้แล้วบ่บอกข้อยนั่นนะทุกคน นางบ่บอกข้อย บัดนี้ มื้อนั้นข้อยสิไปอาบน้ำเนาะทุกคนจ๋า ข้อยรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นโตเนาะ อยากอาบน้ำตอนเช้าจั่งซี้นะ แต่เช้าๆ เนาะ ข้อยก็เลยไปเปิดน้ำไว้ เปิดน้ำไว้ยามเทื่อใดมันก็บ่อุ่นจักเทื่อเนาะ น้ำมันก็บ่ร้อนจักเทื่อ ข้อยบอกเลยว่าน้ำเย็นอยู่นี่ เวลาเราเปิดน้ำเย็น เย็นจ่อยๆ ว่าแม่นน้ำแช่น้ำแข็งนะทุกคนจ๋า ประมาณนั้น แล้วคิดเบิ่งหน้าหนาวอะทุกคน น้ำมันสิเย็นปานใด แล้วช่วงนี้ทุกคนจ๋า ช่วงกลางเว็นนี่ก็โอเคอยู่ ประมาณ 10 องศาเนาะ แต่ว่าช่วงแลงๆ 5-6 โมงแลง อากาศก็สิลดลงมา เหลือ 4 เหลือ 5 องศา เหลือ 1 องศา เหลือ 0 องศา ติดลบ 1 ติดลบ 2 ซี้นะทุกคนจ๋า มันก็เลยเย็นน่ะนะทุกคน เฮาก็อยากใช้น้ำอุ่นเนาะ นั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ได้เถียงกับสามี <laughs> แย่งกันนะทุกคนจ๋า นางก็บ่บอกข้อยเด้ นางก็ ตอนแรกข้อยก็ว่า เอ๊ะ น้ำมันเป็นหยังคือบ่ร้อนจักเทื่อ ที่ไหนได้ นางอาบน้ำแล้ว ก่อนนางสิไปเฮ็ดงาน นางก็มาปิดวาล์วเตอร์เครื่องเฮ็ดความอุ่นเนาะ อยู่ลาน อยู่หม่องจอดรถอะนะจ๊ะทุกคนจ๋า อยู่โรงรถ มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำบ่อุ่นนั่นเอง นั่นล่ะ มันก็เลยมีปัญหากันตั๊วบัดนี้เนาะ <laughs> เมียก็สิอาบน้ำ น้ำก็บ่ร้อน ข้อยก็บอกว่า ทนหนาวแท้ๆ ล่ะ จั่งซี้ ข้อยก็บ่อาบน้ำเด้อทุกคนจ๋า ข้อยก็บ่อาบน้ำเด้อ เพราะว่าน้ำมันเย็นเนาะ ต่อให้เราเปิดแบบว่าเครื่องเฮ็ดความอุ่นในห้องน้ำ น้ำมันเย็น เราก็ทนหนาวบ่ได้คือกันนะทุกคนจ๋า แล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ย เราผมยาวๆ ทุกคน เราต้องสระผมเนาะ 2 มื้อสระผมเทื่อหนึ่งซี้นะ เพราะว่าหน้าหนาวก็บ่อยากสระทุกมื้อนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่ากว่าสิมาเป่าผม กว่าสิมาไดร์ผมอีก โอ๊ย มันใช้เวลาโดนแล้ว แล้วก็ย้านบ่สำบายนำเนาะทุกคน เวลาถ้าสระผมบ่อยๆ สระทุกมื้อจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็สระ 2 มื้อเทื่อหนึ่งซี้นะทุกคนจ๋า สามีข้อยก็คิดมาประหยัดอิหยังบุ ช่วงหน้าหนาวนี่นะทุกคนจ๋า มันเป็นช่วงที่แบบว่า เฮ็ดจั่งใดก็ได้ต้องใช้น้ำอุ่นซี้นะทุกคนจ๋า กว่าข้อยสิได้อาบน้ำก็พู้นประมาณบ่าย 3 จ้ะทุกคนจ๋า บ่าย 3 เครื่องเฮ็ดความอุ่นถึงจะเฮ็ดงาน เพราะว่านางตั้งเวลาไว้ มันก็เลยเฮ็ด มื้อนั้นก็เลยเฮ็ดให้ข้อยสูนจั่งซี้ทุกคนจ๋า ส่งข้อความไปด่าสามีเลย เป็นหยังน้ำคือบ่ร้อน น้ำคือเย็นจ่อยๆ ข้อยนะ นั่นล่ะ สามีก็คือสิลืมบอกข้อยล่ะทุกคนจ๋า มันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวศึกชิงน้ำร้อนนั่นเอง <laughs> ทุกคนจ๋า ศึกเดือดเลย หน้าหนาว หน้าหนาวจั่งซี้นะ แล้วมาปิดเครื่องเฮ็ดความอุ่น เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นนะจ๊ะทุกคนจ๋า มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยสิอาบน้ำ ข้อยก็บ่ได้อาบ ปกติแล้วข้อยสิเป็นคนที่บ่มักแช่อ่างอาบน้ำนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่าฟ้าวอาบน้ำฟ้าวแล้วจั่งซี้นะ แฮ่งหน้าหนาวจั่งซี้ แฮ่งฟ้าวอาบฟ้าวแล้วนะทุกคนจ๋า ปกติแล้วตอนเช้าข้อยก็บ่ค่อยได้อาบน้ำดอกจ้ะทุกคนจ๋า ถ้าบ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้มีแบบว่ากลิ่นโตหรือว่าเหงื่อออกอยู่แล้วเนาะ หรือว่าข้อยบ่ได้ออกไปเฮ็ดงาน ไปไสก็แล้วแต่นอกบ้าน ข้อยก็สิบ่ได้อาบน้ำช่วงเช้าอยู่แล้วเนาะ ข้อยสิไปอาบช่วงบ่ายจั่งซี้นะจ้ะทุกคนจ๋า สามีเพิ่นก็เลยไปปรับเวลาเฮ็ดน้ำอุ่นเป็นช่วงบ่ายนั่นเองจ้ะทุกคนจ๋า มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยโมโห มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยสูนนั่นเองนะ เรื่องของเรื่องกะประมาณนี้ล่ะ สามีมาบอกข้อยหั้นนะ ข้อยมาถามทีหลังว่าเป็นหยังน้ำคือบ่อุ่น เปิดไว้ดนแล้วก็น้ำก็ยังบ่อุ่นจักเทื่อนะทุกคนจ๋า นั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้มีเรื่องนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า แล้วช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะทุกคน หน้าหนาวมาแล้วข้อยก็ต้องกินยาแก้แพ้แบบว่ามื้อเว้นมื้อเลยเด้อทุกคน เพราะว่าอากาศมันเริ่มเปลี่ยนน่ะนะ แบบว่าจากที่ร้อนแล้วก็มาหนาววุบลงเลยนะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเรามีแอลเลอร์จี น้ำมูกไหลจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยต้องกินยาแก้แพ้มื้อเว้นมื้อจั่งซี้นะ แล้วก็พยายามแบบว่ากินน้ำอุ่นนะจ๊ะทุกคนจ๋า บ่อยากให้เจ้าของเป็นหวัดเป็นไข้นั่นเอง ขนาดข้อยไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาแล้วเด้ ก็ยังแบบว่าต้องเฮ็ดร่างกายให้อบอุ่นตลอดจั่งซี้นะทุกคน นี่ล่ะก็เลยแบบ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ข้อยออกมาตากแดดช่วงเที่ยงฮอดบ่ายโมงอะนะทุกคน เพื่อที่จะเฮ็ดให้ร่างกายข้อยนั่นอบอุ่นเนาะ เพราะว่าในบ้านข้อยเนี่ย ก็คือตั้งฮีตเตอร์ไว้ก็คือ 70 องศาฟาเรนไฮต์นะจ๊ะทุกคนจ๋า ถ้าอากาศในบ้านมันบ่ต่ำกว่านี้ เครื่องฮีตเตอร์นะทุกคนจ๋า เขาเอิ้นฮีตเตอร์เนาะ มันก็สิบ่ทำงานเนาะ มันก็เฮ็ดให้ในบ้านรู้สึกว่าเย็นนะทุกคนจ๋า ก็ต้องแบบว่าใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ตลอดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า แต่ว่าข้างนอกนี่ก็คือ 50 องศาฟาเรนไฮต์เนาะ หรือประมาณ 10 องศาบ้านเฮานั่นเอง สำหรับข้างนอก แต่ว่ามันมีแดด มันก็รู้สึกว่าอุ่นๆ เย็นๆ น่ะนะทุกคนจ๋า ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ โอเคจ้าทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจ้า โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย